อีกครั้งกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์นวัตกรรมเพื่อดูแลสุขภาพสำหรับทุกคน ด้วยการนำสี่สุดยอดส่วนประกอบมารวมเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้ชื่อแอสตาเซซามีน แอสตาเซซามีนประกอบด้วย 4 หัวใจหลักได้แก่ เซซามีน สารสกัดจากงาดำ ซึ่งจากผลวิจัยของนักวิจัยของไทย ที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกพบว่าเป็นสารที่ช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองที่เสื่อมจากการเจ็บป่วย หรือได้รับการกระทบกระเทือนจากอุบัติเหตุ อีกทั้งเป็นสารที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ลดการลุกลามของโรคร้าย ข้อเสื่อม สมองเสื่อม ข้ออักเสบ กระดูกพรุน ตับอักเสบ ปอดอักเสบ และมะเร็ง ไลโคปีน สารในกลุ่มแคโรทีนอยด์ซึ่งจะอยู่ในผักผลไม้ที่มีสีแดง ส้มและเหลือง เป็นสารต้านอนุมูลอิสระโดยเฉพาะ ช่วยป้องกันมะเร็งต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มะเร็งต่อมลูกหมากจะได้ผลอย่างดีเยี่ยม นอกจากนี้ไลโคปีนยังช่วยบำรุงผิวพรรณชะลอริ้วรอยก่อนวัย ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ โรคหลอดเลือดแดงแข็งตัว ละลายไขมันที่เกาะตามผนังหลอดเลือด ช่วยสร้างสมดุลร่างกาย ลดระดับน้ำตาลในเลือด มีผลการวิจัยว่าการรับประทานอาหารที่มีไลโคปีนอย่างสม่ำเสมอ ช่วยลดอัตราหัวใจวายได้ถึง 50% ลูทีน เป็นสารในกลุ่มแคโรทีนอยด์สีเหลือง เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการดูดซับแสงสีน้ำเงินในแถบสีการมองเห็น และช่วยปกป้องการทำลายของคลื่นสั้น ที่มีผลต่อเยื่อบุผิวเรตินา จากการศึกษาพบว่าระดับลูทีน 2.0 ถึง 6.9 มิลลิกรัมต่อวัน จะช่วยป้องกันความเสื่อมของดวงตาได้ โดยช่วยป้องกันเยื่อแก้วตา ช่วยชะลอความเสื่อมของตา และเพิ่มสมรรถภาพในการมองเห็นได้อย่างดี แอตตาแซนทีน สารสกัดจากสาหร่ายแดง อยู่ในกลุ่มแซนโทฟิล ตระกูลแคโรทีนอยด์พบได้ทั่วไปในธรรมชาติ แต่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ มีคุณประโยชน์คือ ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนในชั้นผิว ลดเลือนริ้วรอย คงความยืดหยุ่นของผิว กระชับเต่งตึง ลดฝ้าและจุดด่างดำ ช่วยบำรุงสายตาทำให้การมองเห็นดีขึ้น บำรุงสมองและระบบประสาท ผ่อนคลายความเครียด ช่วยให้ความจำดีขึ้น ลดอาการบาดเจ็บ ปวดเมื่อยข้อมือเนื่องจากอาการเอ็นอักเสบ โรครูมาตอยด์อาการนิ้วล็อก การอักเสบของกล้ามเนื้อช่วงกระดูกข้อมือ ข้อศอกด้านนอก ของกระดูกต้นแขน เส้นเอ็นยึด และพังผืด ช่วยป้องกันการอักเสบเรื้อรัง ลดอาการแทรกซ้อนของโรคต่างๆ เช่นการพุพอง และแผลเปื่อยในช่องปาก เช่นร้อนใน ภูมิแพ้และผื่นคัน โรคหัวใจและหลอดเลือดแข็งตัว ไม่ยืดหยุ่น โดยสาหร่ายแดงจะลดระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ที่เป็นพิษต่อร่างกาย และเสริมไขมันที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย บำรุงน้ำเชื้ออสุจิทำให้สมรรถภาพดีขึ้น จาก 4 หัวใจหลักทำให้วันนี้แอสตาเซซามีนเป็นสุดยอดนวัตกรรมแห่งความภูมิใจที่ Perfect Life ขอมอบให้เป็นของขวัญแห่งสุขภาพอันล้ำค่าแด่คน ที่คุณ